โอ้โห
โอ้โห ว้าว โอ้
อะไรอ่ะ
อ้าว เอามาทางนี้ค่ะอ่าไหนเอามาบอกพ่อแบงค์ที่มีอะไรบ้าง มีรูปอะไรคะ
อุ้ย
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 อุ้ย รูปอะไรน่ะ
รูปอะไรอ่ะ
อุ้ย รูปอะไรคะ รูปอะไร
ตัวอะไร
ฮิปอะไร แต่ก็ยังไม่รู้
แกะเลย แกะเลยไหม
ตัวนี้ชื่อว่าฮิปโป
มาเอาแกะให้
อันนี้ต้องผู้ใหญ่ใช้นะคะ
มา
ให้ให้ผู้ใหญ่ใช้นะคะ มีสีเหลืองผู้ใหญ่ใช้ ฮิปโป
ตรงนี้
อ๋อ ฮิปโป พ่อจะแกะแล้วนะคะ เอ๊ะก็คิดว่ามันจะเป็นสีอะไร
พ่อตาเก๋
พ่อจะแกะแล้ว
แล้ว
จะแกะลูกฮิปโปแล้ว จะเป็นอะไรนะ
มันติดตัวแล้วค่ะ
นี่ไง
อ๋อ จะมีฮิปโปแล้วค่ะ ว้าว
ยกขึ้น
สีอะไรเนี่ย
ยกขึ้น
อ้าว ดึงขึ้น
มายกขึ้นดูดิ
ไหนดึงสิ อึ๊บ
ยกขึ้นดู
อึ๊บ อึ๊บ ว้า
โอ้โห
ว ว้าว มีล้อด้วยเหรอคะ
นี่ เอาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไหนเพื่อนๆดูสิ
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
โอ้โห รูปอะไรคะเนี่ย
รูปอะไร
รูปอะไรคะ
ฮิปโปเปล่า
ใช่ฮิปโปไหมคะ
ฮิปโปโป
ฮิปโปตัวใหญ่ๆเหรอ ตรงนี้มันกดได้เหรอคะ ไม่ได้ ไหนมีล้อด้วยเหรอคะกัส
ไหนมันลากกระเป๋ายังไงเนี่ย
มันลาก อ๋อ ล้อหมุนได้ โอ้โห โอ้โห
อ๋อมันลากกระเป๋าแบบกระเป๋าเดินทางเลย
อ๋อมีรูปอะไรเนี่ยกัส รูปอะไรคะ
ต้นไม้
หอย หอยแบบนี้หอยนะคะ
หอย
แบบนี้เรียกว่าหอย อันนี้ก็เรียกว่าหอย อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ นี่นี่นี่
โอ้โห
มีสัมผัสด้วยเนี่ย
ตรงนี้ไม่ถึง
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ดาว
ดาว เออ มันคือปลาดาว
ดาวเหมือนกัน
อุ้ย อันนี้มันเลื่อนได้หรือเปล่า เนี่ย ที่จับเลื่อนได้หรือเปล่า โอ้โห ที่จับยืดได้ด้วย โอ้โห
ดูหน่อยเข็นเข็นดูหน่อยอ่าไหนเข็นเข็นยืนขึ้น
มันลากแบบนี้หรือเปล่า
ยืนขึ้นยืนขึ้นลากดูลากเป็นกระเป๋าเลยอ่า
ไหนลองลากแบบนี้ดิ โอ้โห
เออเดินตามหลัง
ไหน โอ้ก็ตัวสูงแล้วนะ ลากไม่ได้แล้ว
เขาลากอย่างนี้เออเดินตามหลังมาแบบกระเป๋าเดินทางนั่นแหละ ใช่ใช่ค่ะไปค่ะ
นั่นแหละ ไปเล
ไปเลยค่ะ
ย ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะลากเลย
ไม่เอา
เอ้า
<laughs>
ทำไมไม่เอาคะ
ไหนลองเปิดสิ ข้างในมีอะไรเนี่ย
เปิดได้ไหมให้พ่อเปิดให้ไหม
ไหนลองเปิดสิคะ เดี๋ยวให้พ่อแบงค์เปิดให้สิ
เปิดได้ไหม
ข้างในมีอะไรนะ ตะเดน
อู้
ว้าว
ว้าว
มีอะไรเยอะแยะเลย อ๋อ อ๋อ อันนี้ใส่น้ำเหรอ การออกตัวนี้ตรงเดียวตรงนี้เหรอ อ๋อ เนี่ยเหรอ แบบเนี้ย
มันมีที่ล็อกมีที่ล็อก
อ๋อนี่ไงที่ล็อกมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห มีอะไรบ้าง มีที่ตักทราย อ๋อ เป็นอุปกรณ์เล่นทรายเล่นน้ำ อ๋อ แต่เอาน้ำใส่นี่ พอมันเต็ม มันก็จะเอ็นใส่นี่ อ๋อ หมุนได้ครับ
ไม่ได้
อ๋อ อันนี้อะไรคะ นาง
เขียง
เงือก สี
เขียง
สีเหลือง ไม้น้ำ ไม้น้ำ เอากันไม้น้ำสีอะไรคะเนี่ย
สีม่วง
ไม้น้ำสีอะไรสีม่วง เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
สีฟ้า
สี สีอะไรนะ มันเป็นออกสีฟ้าฟ้าม่วงม่วงเนาะ
สีฟ้า
สีฟ้า จะฟ้าก็ไม่ฟ้า จะม่วงก็ไม่ม่วง แต่มันเป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะเนี่ย เอากันรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ ไหนตอบแม่ก่อน รูปอะไรเนี่ย
สีฟ้า
อ่า รูปอะไร มันเป็นรูปอะไร ตัวอะไรเนี่ย
ปู
ปู เยี่ยมมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
สีฟ้า
สีฟ้า มันออกฟ้าฟ้าม่วงม่วงใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวตอนเย็นไปเล่นกันเนาะ โอเค ปิดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหมุนก่อน หมุนก่อน หมุนที่ล็อกออกก่อน โอเค ปิดไว้เลย แตรน อ้าว ปิดไม่ได้ ติดอะไร มันติดหอยนี่ไง ต้องเอาถ้วยหอยออกก่อน ตรึน โอเค ไหนลองปิดได้ปิดได้ไหม อ้าว ไม่ได้ ไหนจัดใหม่สิ นี่ไงได้แล้ว โอ้ เป็นกระเป๋าเดินทางได้เลยนะนี่ โอ้โห อันไหนลากไปเด้ กระดึงขึ้น โอเค เอาลากไปเลย